ปฏิบัติการซ้อนแผนจับกุมนายกเทศมนตรีบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการหลังเรียกรับสินบนจากผู้ประกอบการโครงการติดตั้งจอ LED มูลค่า 13 ล้านบาท ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบจับกุมนายณัฐพงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบางแก้วกรณีเรียกรับสินบนผู้ประกอบการพร้อมของกลางเงินสด 1,500,000 บาทโดยจับกุมได้ที่ตำบลบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการหลังได้รับร้องเรียนว่านายณัฐพงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบางแก้วเรียกรับสินบนผู้ประกอบการแลกกับการอนุมัติหนังสือคู่สัญญาจำนวน 25% ของวงเงินสัญญา 13 ล้านบาท ซึ่งมีการนัดหมายให้ผู้ประกอบการนำเงินมามอบให้ก่อน 1,500,000 บาท เมื่อถึงเวลานัดหมายเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการเข้าจับกุม ระหว่างนั้นนายณัฐพงศ์ไหวตัวทันโยนถุงบรรจุเงินของกลางเข้าไปบริเวณใต้ท้องรถเพื่อพยายามหลบเลี่ยงการจับกุมของเจ้าหน้าที่